สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเสาวนีย์ หลุนใบ ได้ยกระดับจิตเป็นขึ้นเป็นพระอริยะ ขั้นพระโสดาบันค่ะ รหัสพระโสดาบัน หกสิบหกขีดสิบสองขีดสิบแปด ห้องฝึก สี่ศูนย์สาม ทับหกห้าขีดหนึ่งศูนย์ขีดสามศูนย์ทับสองศูนย์สี่ค่ะ ใช้เวลาในการฝึก สี่ เดือนค่ะ มีครูฝึกชื่อชัยพจน์ค่ะ ในการฝึกดิฉันได้รับคำแนะนำจากครูฝึกว่า ให้นึกถึงภาพพระองค์ใดองค์หนึ่งที่ดิฉันมีความเคารพและศรัทธา และนึกถึงภาพให้ได้บ่อยครั้งในชีวิตประจำวันค่ะ และได้สวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรขอขมากรรมและบทคำลาพุทธภูมิค่ะ ก่อนดิฉันจะได้รับการยกระดับจิต ดิฉันเป็นคนหงุดหงิดง่าย พอปฏิบัติไปได้ระยะหนึ่งเห็นความเปลี่ยนแปลง ดิฉันเป็นคนใจเย็นมากขึ้นและมีสติในการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นค่ะ ดิฉันต้องขอขอบพระคุณองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ องค์หลวงปู่ชีวกกุมารภัจจ์ อาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ และครูชัยพจน์เป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ